ฝึกภาษาอังกฤษจากข่าวกันค่ะ อันเนี้ยไม่ได้อยู่ในกระแสแต่ว่าน่าสนใจเวอร์ Thailand enhances disaster alert system readiness แปลก็ประเทศไทย enhance เพิ่มประสิทธิภาพ ส่วนถ้าเป็นคำนามที่เป็นกรรมนะคะ จะยาวเท่าไหร่ต้องแปลจากหลังมาหน้าค่ะ อันนี้คือหนึ่งคำเลย ความพร้อมของระบบการแจ้งเตือนภัยพิบัติ ประเทศไทยเพิ่มประสิทธิภาพความพร้อมของระบบแจ้งเตือนภัยพิบัติ ยิ่งพอเราเข้ามาดูเนื้อหานะเราจะเห็นถึงความน่าสนใจตรงนี้เลยค่ะ All parties agreed. All parties เนี่ยไม่ได้แปลว่าปาร์ตี้ไม่ใช่นะคะ All parties คือทุกภาคส่วน agree to revise and synchronize มาบูรณาการร่วมกันปรับปรุง their standard operating procedures หรือว่า SOP อย่าลืมนะคะ แปลจากหลังมาหน้าอีกแล้วค่ะ ขั้นตอน procedures ปฏิบัติงาน operating แบบมาตรฐาน standard ให้มัน faster แล้วก็ more coordinated alert แจ้งเตือนไปแบบเป็นทิศทางเดียวกันทั้งหมด แล้วก็เร็วขึ้นต่อไปอะเราก็น่าจะสบายใจได้เลยในเรื่องของ SMS นะคะ เพราะว่าเขาจะแบ่งขั้นตอนความรุนแรงว่าความรุนแรงไหนเนี่ยถึงจะเริ่มส่ง SMS ถึงจะเริ่มมีไลน์แจ้งเตือนตามนี้เลยค่ะ ถ้าเราจะอ่านตารางนี้เนี่ยเราก็จะดูได้ง่ายๆนะคะว่าท่านเกิดในประเทศไทยนะ ต่ำกว่า 2.5 แมกนิจูดเนี่ยเขาก็จะประกาศผ่านเว็บไซต์เท่านั้น เพราะว่ายังเป็นสีเขียวอยู่ พอเริ่มที่จะเป็น 2.5 ถึง 3.9 แมกนิจูดเนี่ยเขาก็จะเริ่มมี Line SMS แอป แล้วก็แฟกซ์เพิ่มขึ้นนะคะ ต่อมาถ้าเป็น 3.9 แมกนิจูดขึ้นไปเนี่ยนะคะ ก็จะเริ่มมีการประกาศด่วนนะคะ ทุกช่องทาง แล้วก็ทำอินโฟกราฟิกให้ความรู้ไปด้วยค่ะ จากพาดหัวข่าวภาษาอังกฤษกลายเป็นความรู้เรื่องภัยพิบัติและการแจ้งเตือนเฉยเลย ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ Thank you for learning. Bye.